กิ้งก่า กิ้งก่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีสี่ขา มีเกล็ดปกคลุมลำตัว กิ้งก่าโดยมากแล้วเป็นสัตว์กินเนื้อ โดยจะกินแมลงและสัตว์ขาปล้อง เป็นหลัก แต่ขณะที่บางชนิด เช่น อีกัวน่าเขียว ที่พบในอเมริกากลางและทวีปอเมริกาใต้ กินพืชและผักเป็นอาหารหลัก กิ้งก่าจะพบกระจายอยู่ทุกมุมโลกยกเว้นในบริเวณอาร์กติก มีขนาดแตกต่างกันมากตั้งแต่เพียงไม่กี่เซนติเมตรจนถึงเกือบสามเมตร อย่างมังกรโคโมโดที่หนักได้เกือบร้อยกิโลกรัม ซึ่งนับเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุด ชนิดของกิ้งก่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ชนิด อาศัยอยู่เกือบทุกสภาพสิ่งแวดล้อม ยกเว้นมหาสมุทรและดินแดนที่ใกล้ขั้วโลกเหนือ ปัจจัยที่ทำให้กิ้งก่าเปลี่ยนสี กิ้งก่าสามารถเปลี่ยนสีเพื่ออำพรางตัวเอง ซึ่งเป็นความเข้าใจแบบผิดๆ แต่ความเป็นจริงแล้วกิ้งก่าเปลี่ยนสีนั้นคือการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เนื่องจากกิ้งก่าไม่สามารถสร้างความร้อนในร่างกายได้ และอีกปัจจัยหนึ่งคือด้านอารมณ์ อย่างเช่นในภาวะปกติ ผิวหนังของกิ้งก่าคาเมเลี่ยนจะแสดงสีเขียว ในขณะที่โกรธจะแสดงสีเหลืองสดใส ซึ่งผิวหนังของกิ้งก่าเกือบทั้งหมดมีองค์ประกอบโปรตีน ไขมัน เกล็ดจะแตกต่างกันออกไปตามสายพันธุ์ หน้าที่เบื้องต้นของผิวหนังของกิ้งก่าคือ รักษาความสมบูรณ์ ความมั่นคงของร่างกาย ในการป้องกันอวัยวะภายใน และรักษาอุณหภูมิของร่างกาย ภายในที่เหมาะสม เซลล์ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนสีนั้นฉับไว และทำปฏิกิริยากับรังสีอินฟราเรด ยู วี และบางส่วนของแถบคลื่นแสงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า กิ้งก่าลอกคราบหลายชิ้น การลอกคราบมักจะเกิดขึ้นบ่อยในเวลาช่วงการเจริญเติบโต ผิวหนังชั้นนอกจะหลุดออกตามรอยต่อระหว่างเกล็ดหรือสะเก็ดหนังกำพร้า และจะแห้งลงแล้วแข็ง หลังจากนั้นก็จะหลุดลอกออก การลอกคราบอาจใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน ก็เนื่องมาจากมีลักษณะพิเศษของชั้นผิวหนังและเม็ดสี ผิวหนังชั้นนอกเหล่านี้ ตอบสนองต่อแสงและความร้อน ส่วนผิวหนังชั้นในจะตอบสนองต่อสารเคมี เป็นสาเหตุทำให้เซลล์มีการหดตัวและขยายตัว